บพค เป็นหน่วยงานหลักในการจัดสรรทุนด้านการพัฒนากำลังคนในสาขาที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ ตามนโยบายและยุทธศาสตร์การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย นวัตกรรม และนโยบายรัฐบาล วิสัยทัศน์ของบพค เราคือหน่วยงานที่ขับเคลื่อนและส่งเสริมการพัฒนาคนให้มีความสามารถและความพร้อมเพื่อการขับเคลื่อนประเทศด้วยววน พันธกิจของบพค 1. จัดสรรทุนด้านการพัฒนากำลังคนในสาขาที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศตามนโยบายยุทธศาสตร์การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย นวัตกรรม นโยบายของรัฐบาล รวมถึงให้ทุนการศึกษา ทุนสนับสนุนนักวิจัย และบุคลากรอื่นหลังปริญญา 2. สนับสนุนทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา และสถาบันวิจัยและนวัตกรรม 3. สนับสนุนทุนด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผลงานในปี 2563 ถึง 2565 1. เราได้สร้างกำลังคน สร้างระบบผลิตและพัฒนากำลังคนเพื่อรองรับอนาคต โครงการ Industrial Postdoc National Postdoctoral System of Thailand ได้สนับสนุนการทำวิจัยและนวัตกรรมระดับหลังปริญญาโท เอก และบัณฑิตศึกษา บพค มีบัณฑิตเข้าร่วมโครงการกว่า 150 คน ได้ระบบในการพัฒนา 5 ระบบ โดยได้ร่วมกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ บพค ได้สนับสนุนระบบการพัฒนากำลังคนเพื่อรองรับ EEC เราได้ผลิตกำลังคนระดับสูง รองรับพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ และพื้นที่นวัตกรรมถึง 7 ระบบ ที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมเป้าหมายของประเทศ มีบุคลากรที่ได้รับการพัฒนากว่า 700 คน ผ่านเทคโนโลยีชั้นนำ เช่น Augmented Reality AR เข้ามาใช้ในการฝึกอบรม การพัฒนาหลักสูตรที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต Reskill Upskill บพค ได้สนับสนุนการพัฒนาบุคลากรภายในกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรและอาหาร เพื่อยกระดับสถานประกอบการให้เข้าสู่ Smart Factory และได้พัฒนาทักษะเพื่อการจ้างงานตามความต้องการของประเทศในรูปแบบ Generation Model บพค ได้ดำเนินโครงการ AI for All โดยได้เน้นการสร้างความตระหนักรู้ด้านปัญญาประดิษฐ์ควบคู่ไปกับการสร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีชั้นสูงให้กับเด็กและเยาวชน และพัฒนาผู้ที่สามารถทำงานนี้เพื่อเข้าสู่ตลาดงาน บพค ได้สนับสนุนถึง 5 โครงการย่อย ดังนี้ AI ไทยสามารถ AI at School Super AI Engineer AI Robotics for All Smart Agricultural Robot Contest 2021 บพค ได้สนับสนุนงานวิจัยด้านแนวหน้า Frontier Research เช่น Quantum โดยมี 1. มีโครงการสร้างและเสริมแกร่งระบบนิเวศแบบบูรณาการสำหรับการวิจัยทางเทคโนโลยีควอนตัมระดับประเทศ ได้นักวิจัยเข้าร่วมโครงการ 22 คน ได้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบ เช่น นาฬิกาอะตอม Ytterbium Ion Optical Clock Quantum Impedance Bridge Kimball Balance และ Confocal Microscope และ 2 คือชุดโครงการวิจัยนำร่องสำหรับศูนย์กลาง center ควอนตัมมีผลผลิตและผลิตภัณฑ์ต้นแบบอีกมากมาย บพค ยังได้สนับสนุนงานวิจัย Frontier Research ในปี 2565 คือ High Energy Physics หรือฟิสิกส์พลังงานสูง ประกอบไปด้วย 2 โครงการคือ 1. โครงการห้องปฏิบัติการเลเซอร์อิเล็กตรอนอิสระ ย่านอินฟราเรดและเทราเฮิรตซ์เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งของระบบนิเวศวิจัยระดับแนวหน้าในประเทศไทย ทางโครงการมีการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ เช่น สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ GSI DC ประเทศเยอรมนี และ 2. โครงการพัฒนางานวิจัยด้านฟิสิกส์อนุภาคพลังงานสูง ร่วมกับเชิญ โดยนักวิจัยไทยเป็นสมาชิก 2 การทดลอง ได้แก่ CMS และ ALICE บพค ได้ส่งเสริมการวิจัยขั้นแนวหน้า และการยกระดับสมรรถภาพของมนุษย์ในศตวรรษที่ 21 ด้วยชา โดยการวิจัยเพื่อพัฒนาระบบการจัดการองค์ความรู้ มรดกวัฒนธรรม วรรณกรรม แบบดิจิทัล และการอนุรักษ์ศิลปะชั้นสูงในงานช่างไทย เพื่อนำองค์ความรู้ ชา Frontier มุ่งสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ มีงานวิจัยเพื่อพัฒนาระบบจัดการองค์ความรู้ มรดกวัฒนธรรม วรรณกรรม แบบดิจิทัล การอนุรักษ์ศิลปะชั้นสูงในงานช่างไทย และการผลักดันให้หนังไทยสู่หนังโลก บพค มุ่งพัฒนาเครือข่ายความร่วมมือนานาชาติ หรือ Global Partnership เพื่อยกระดับงานวิจัยและนักวิจัยไทยไปสู่ระดับสากล และเพิ่มบทบาทเชิงรุกของไทยในเวทีโลก โดยสร้างความร่วมมือกับพันธมิตรวิจัยต่างประเทศ ผ่านการสนับสนุนทุนวิจัยโดยตรง 3 ระดับได้แก่ Partnership Initiative Fund Network Strengthening Fund และ Organizational Bridging Fund รวมถึงการสนับสนุนทุนวิจัยร่วมกับหน่วยงานระดับสากล อาทิโปรแกรม Southeast Asia Europe Joint Funding Scheme for Research and Innovation The E Asia Joint Research Program เราจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศในด้านการลงทุนเพื่อพัฒนาทรัพยากรบุคคลและสถาบันความรู้นำพาประเทศไทยเข้าสู่ประเทศที่มีระบบนิเวศเพื่อการพัฒนากำลังคน สถาบันความรู้ สถาบันวิจัย และโครงสร้างพื้นฐานคุณภาพสูง เป็นหนึ่งในประเทศที่ดีที่สุดในภูมิภาคต่อไป High Caliber Impact Oriented Researchers Mission to the Moon Frontier Research Creative Economy.